สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ก็มาอยู่กับเจ๊เหมียวพาปั่นนะคะวันนี้เราอยู่หน้าเว็บไซต์ Zoom88 นะคะ วันนี้เจ๊จะเล่นเกม เอ่อ อะไรนะ Groundhog ใช่ไหมอ่ะใครเข้ามาแล้วเจ๊ฝากกดไลค์กดติดตามเจ๊ด้วยนะคะวันนี้มีทุนมา สี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะกดไปที่ bet สี่สิบ บาทนะคะมาดูกันค่ะว่า จะแตกหรือเปล่านะจ๊ะวันนี้ นะจ๊ะก็เปิดเทอร์โบไปเลยจ้ะ เปิดเทอร์โบไปเลยอ่ะมาช็อตนี้ยังไงต่อมา combo ต่อไหมโอเคอีกตัวเดียวค่ะ scatter จะเข้านะคะตัวนี้นะไอเกมนี้นะคะถ้ามี Y สามตัวนะคะทุกคนมันให้ free game เรียบร้อยค่ะ bet ยี่สิบเอ้ย bet สี่สิบบาทเป็นไง เป็นไงกดสามรอบกดสามรอบเข้า free game ค่ะเป็นไงคะโอเคได้แปดรอบนะคะคูเอ้ยได้เออได้แปดรอบคูณสี่ค่ะมาดูกันค่ะว่าจะได้สักเท่าไหร่กันเชียวนะคะทุนสี่ร้อยบาทนะอ่ะ มาต่อค่ะ คูณห้าไปแล้วนะโอ้โห bet สี่สิบเยอะอยู่เนาะอ่ะมา โอเคเงียบนะคะรอบที่ห้าค่ะรอบที่ห้ายังไงจ๊ะยังไงจ๊ะอ่ะข้าวโพดมายังไงต่อองุ่นมาหรือเปล่าโอเคแอปเปิลนะคะแอปเปิลแล้ว แล้ว แล้วโอเค ต่อไหมไม่มีนะคะไม่มีไม่เป็นไรนะคะก็โอเคมาต่อค่ะเออแอปเปิลมาดูเด้อเป็นไงหัวเออ มัน มันได้อยู่นะแม่ อืม เป็นไง สองรอบสุดท้ายของเรานะคะหัวหอมมาแครอทตกหรือเปล่าแครอทโอเคเงียบนะคะไม่เป็นไรก็ได้มาสามร้อยห้าสิบสองบาทนะทุกคนนะอ่ะได้ free spin อีกหนึ่งรอบค่ะทุกคน มาต่อจ้ะ มาต่อกันที่โอเคได้อยู่นะคะได้อยู่นะอ่ะมาต่อยังไงมาอีกไหมอุ้ยทุกคนเสียดายอะถ้าไม่คอมถ้ามัน combo นะ โอ้ย สุดยอดเลย นะรอบสุดท้ายของเรานะคะจะมาหรือเปล่าโอเคไม่เป็นไรนะคะทุนสี่ร้อยบาทนะคะบวกมา สองพันสามร้อยสี่สิบแปด บาททุกคนเออ อืมเลิศสาว เลิศสาวนะคะ <laughs> มา เจ๊จะปรับ bet นะคะตัดเศษไปนะคะถ้าใครที่ได้ขนาดนี้แล้วก็ต้องพอแล้วนะเออแต่ว่าเจ๊ยังไม่พอค่ะเจ๊จะตัดเศษไปเรื่อยๆค่ะเผื่อมันเข้าอีกเป็นไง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 โอเคเงียบค่ะไม่เป็นไรนะคะอ่ะมาต่อค่ะมาหรือเปล่าจะมาหรือเปล่านะนอนจะมาหรือเปล่านอน นอนนอนนอนไม่มาค่ะไม่เป็นไรนะคะอ่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อที่ bet สี่สิบบาทนะคะ ยังไง ยังไงอีกตัวหนึ่งอีกตัวเดียว อีกตัวเดียวเท่านั้นจะเข้าหรือเปล่า ไม่เป็นไร ได้มาขนาดนี้แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าทุกคนได้ขนาดนี้แล้วทุกคนควรพอนะ ไม่ใช่ทำเหมือนเจนะคะ เออ มาไปต่อค่ะ bet ยี่สิบบาทนะคะ กดเออพลิกมาอยู่นะคะ มัน มัน มันตกแล้วเรียบร้อยค่ะ ยังไงองุ่น โอ้โห เต็มช่องเลยแม่อะยังไงต่อ อ่า เลิศ เป็นไง อ่ะสำหรับวันนี้เจก็บวกมา สองพันแปดร้อย นะคะ ทุน สี่ร้อย บาทก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะคะ ก็ใครที่อยากแตกหนักๆ แบบเจแบบนี้นะคะ เจจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ไปลองเล่นกันดูนะ บอกเลยว่าแตกดี แตกหนักจริงๆนะคะสำหรับวันนี้เจก็พอแค่นี้ค่ะ ก็บ๊ายบายนะ
I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Sassy, moody, nasty. Yeah. Acting stupid. What's happening? Bitch, what's happening?